สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวราวตากผ้าบาร์คู่จากโลตัสครับ รูปร่างหน้าตาของกล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นแรกที่จะเจอในกล่องนะครับ ชิ้นนี้ครับผมจะเรียกว่าคานพลาสติกล่างนะครับผมจะมีด้วยกันสองชิ้นนะครับ แบบนี้ครับผม ส่วนชิ้นต่อมานะครับผมจะเป็นชิ้นนี้ครับ เป็นคานพลาสติกกลางซ้ายขวาครับผม ชิ้นต่อมาก็จะเป็นอันนี้ครับผม เป็นกระบอกขาด้านล่างครับผม มีสี่ชิ้นครับ ชิ้นต่อมาครับ จะเป็นส่วนนี้ครับผมที่เรียกว่าข้อต่อบนครับผม นี่ครับ ส่วนชิ้นต่อมาก็จะเป็นกระบองราวด้านบนครับผม ดูนะครับ สังเกตจะมีตะเลดด้านบนครับผม จากนั้นก็จะมีกระบองคานล่างนะครับผม มีสองชิ้นครับผมที่ให้มาในกล่องนะครับสำหรับขั้นแรกนะครับผม เราจะแกะเรานำคานล่างขึ้นมาครับผม แล้วก็ประกอบกับล้อนะครับผม จะเริ่มก่อนเลยขั้นตอนนี้ครับผม เริ่มจากด้านล่างนะครับ มันจะใส่ง่ายๆเลยครับ มันไม่ใช่น็อตครับ แค่เรากดลงไปในรูนี่เองครับ ดูนะครับ กดลงไปในรู นี่นะฮะ กดลงไปในรูเลย ชึบนี่นะครับ พอกดลงไปในรูแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยฮะ ต่อกับคานพลาสติกด้านล่างนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ เรานำกระบอกคานล่าง นี่นะครับ กระบอกคานล่างใสๆเนี่ยครับ เอามาต่อกับนี่ครับ กับล้อที่เราเพิ่งประกอบไปครับ จะมีรูตรงนี้ครับ ดูด้านข้างครับผม ดูนะครับ ต่อเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ คานกระบอกล่าง คานกระบองล่างกับคานพลาสติกล่าง แล้วก็ล้อครับผม หลังจากนั้นนะครับ หยิบกระบองขาล่างขึ้นมาครับผม จะเป็นนี้ครับ มีอันสแตนเลสด้านใน แล้วก็จะมีท่อขาวๆเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ อยู่นี่ครับผม แล้วก็เสียบลงไป นี่ครับ เสียบเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ กระบองขาล่างนะครับ จากนั้นเราก็หยิบคานพลาสติกกลางขึ้นมาครับผม คานพลาสติกกลางนะครับผม แล้วเราก็ติดตั้งไปอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ คานพลาสติกกลางครับผม มาใส่ตรงนี้ครับผม เพื่อเอาไว้ปรับระดับสูงต่ำครับผม ประกอบเลย หลังจากติดตั้งคานกลางก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ฮะ ส่วนไอ้ตรงคานกลางเนี่ยมันจะปรับได้ไหมครับ ปรับได้ ดูนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่มันจะปรับสูงต่ำของราวตากผ้าได้ครับผม หลังจากติดตั้งคานกลางตรงนี้เรียบร้อยครับผมแล้วก็เอาข้อต่อต่างๆออกมาจากถุงครับผม แล้วก็ เดี๋ยวประกอบส่วนบนกันครับจากแกะถุงแล้วหยิบข้อต่ออันนี้ขึ้นมานะครับผมหยิบข้อต่อแบบนี้นะครับจะเป็นเหมือนลักษณะมีเกลียวตรงหัวนะครับหยิบออกมาแล้วก็ ติดตั้งไปเลยครับผมติดตั้งแล้วก็อย่าลืมว่าหันหันฝั่งที่มีเกลียวออกด้านนอกนะครับ นี่นะที่มีเกลียวออกด้านนอกแล้วก็เสียบลงไปเลย เสียบ นี่ครับ หันออกด้านนอกนะครับ นี่ครับหันออก มีสี่ขาก็หันออกครับผมนี่ครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผมเราหยิบกระบองด้านข้างสั้นๆนะครับมาซึ่งเขาจะให้มาสี่อันนะครับผมแล้วก็ติดตั้งเข้าไปเลยใส่อย่างนี้นะครับดูนะครับ ใส่เข้าไปทางด้านหลังด้านก้นนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ดันไปเลยครับ ดันอย่างนี้ครับ นี่ฮะเดี๋ยวดันดันนี้ ดันออกไปอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ อ่า นะครับทำอย่างนี้ให้ครบทุกอันนะครับผมมีสี่อัน เมื่อติดตั้งสี่อันเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะติดตั้งไปแล้วเนาะ สองอัน สองข้างนะเสร็จปุ๊บแล้วก็หยิบไอ้ตัวที่เป็นเกลียวขึ้นมานะครับเป็นเกลียวนะฮะอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็หมุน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 นะครับทำอย่างนี้ให้ครบสี่อันนะครับผม หลังจากนั้นเราก็หยิบกระบองราวบนเนี่ยครับตะเลดนะครับซึ่งมันจะมีบรรจุมาในถุงนะครับเป็นอย่างนี้ สองท่อนนะครับผมแล้วก็ติดตั้งไปเลยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ฮะ นี่จ้า แบบนี้ครับผม โอเคดูใส่กันเลย หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเราก็ หยิบจุกครอบกระบองด้านข้างนะครับผมจะเป็นอย่างนี้ครับเหมือนฝาปิด นี่ครับแล้วก็ปิดไปอย่างนี้เลย ปึ๊บปิดเข้าไปเลย รึบ นี่ครับใส่ครบสี่อันนะครับผม เมื่อใส่ครบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวนะครับครับผมเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับนี่ครับ สนนราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมจากโลตัสนะครับใกล้บ้านคุณครับ นี่นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันมันมีข้อดีอีกทีก็คือมันปรับได้ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ ปรับได้จะสั้นจะยาวก็ปรับได้ครับ เนี่ยหรือหรือนะครับหรืออยากจะให้มันสูงขึ้นนะครับผมมันก็ ปรับได้ครับโดยที่ทำอย่างนี้ครับ ปึ๊บนี่ครับเห็นไหมฮะ ขึ้นมาครับ นี่ฮะ หลังนั้นเราก็เอา ตรงนี้ฮะคานกลางเนี่ยครับ ล็อกซะ ปึ๊บ อันกลางล็อก ปึ๊บเนี่ยครับ เป็นอันเรียบร้อยครับผม ราวตากผ้า จากโลตัสนะครับผม ลักษณะกล่องนี้ครับผม คือด้านด้านหลังกล่องมันจะมี instruction อยู่นะครับ ซึ่งมันจะบอกขั้นตอนต่างๆ ในการประกอบนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ดูคลิปนี้ได้เลยจ้าสำหรับการประกอบราวตากผ้าบาร์คู่จากโลตัสนะครับผมเป็นแล้วก็เป็นการรีวิวเล็กๆนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ